Yo what up สวัสดีครับทุกคนนะ เป็นไงบ้างครับทุกคนสบายดีกันไหมฮะ พอดีว่าผมเพิ่งเลิกงานมาเลยนะ แล้วก็อยากที่จะมาอัดคลิปนี้เพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นกับช่องแชทแลกเปลี่ยนความรู้กับช่องแชทกันหน่อยว่า คิดเห็นยังไงกันบ้างกับข่าวล่าสุดของเชลซีที่ผมว่า แฟนเชลซีหลายคนน่าจะรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกมีความหวังรู้สึกว่าเออ ปัญหาที่แฟนเชลซีทั่วโลกต่างมองเห็นเนี่ย มันเห็นตรงพ้องต้องกันกับบอร์ดบริหารสักทีนะครับทุกคนก็เป็นข่าวที่เชลซีเนี่ยมีความสนใจที่อยากจะ เซ็นสัญญากองหลังคนใหม่เข้ามาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เข้ามาในช่วงตลาดมกราคมนี้นะครับทุกคน พอเรามาดูระยะเวลาที่เหลืออยู่แล้วเนี่ยก็คือเหลืออีก สอง อาทิตย์นะผมมองว่ามันก็ไม่ได้สายเกินไปที่จะเร่งแก้ไขปัญหาณตอนนี้นะผมว่า สอง อาทิตย์ เป็นระยะเวลาที่อย่างนั้นก็กำลังดีอะยังไม่สายเกินไปนะครับทุกคนนะก็มีข่าวรายงานมาจากแมตต์ลอนะครับทุกคนว่าเชลซีสนใจซื้อกองหลังคนใหม่ผมเห็นครั้งแรกเลยต้องบอกว่า โคตรดีใจอะรู้สึกว่าแบบปัญหานี้จะได้รับการแก้ไขผมไม่รู้หรอกว่าเป้าหมายใหม่มามัน มันจะดีกว่าเดิมไหม แต่ผมเชื่อว่ากองหลังคนใหม่ที่ซื้อมาแม่งไม่น่าแย่กว่าที่เรามีอยู่ณปัจจุบันน่ะผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคือไอ้ที่มีอยู่นี่แม่งไม่ไหวจริงเว้ยผมรู้สึกว่าเออ ซื้อมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรอายุเท่าไหร่สัญชาติอะไรทีมอะไรผมว่าแม่งไม่น่าแย่กว่าคนเก่าแล้วอะ ผมพูดตรงๆนะ ถ้าเกิดเชลซีซื้อกองหลังคนใหม่เข้ามาในช่วงมกราคมนี้แล้วแล้วยังแบบว่าไม่สามารถหาซื้อได้เก่งกว่าที่มีอยู่ผมว่าไอ้คนที่เซ็นอนุมัติไอ้คนที่มันไปปรึกษากันมาแม่งควรโดนไล่ออกหรือไม่ก็ลาออกอ่ะคือ คือมันคงเป็นจังหวะนรกมากถ้าเกิดเชลซีแม่งหากองหลังคนใหม่แล้วแบบไม่ดีเท่าของเก่าที่มีอยู่แม่งคงเจ็บปวดหนักนะแต่ว่าไม่เป็นไรเอาไว้ค่อยว่ากันนะครับทุกคนอ่ะจากรายงานแมตช์รอนะครับทุกคนเชลซี มีข่าวว่าสนใจกองหลังดาวรุ่งอยู่สองคนนะที่ผมเห็นก็คือเจเรมี่แจ็คเก้แล้วก็ยาโคโบรามอนนะครับโปรไฟล์ก็คือแจ็คเก้เนี่ยดาวรุ่งอายุยี่สิบปีสัญชาติฝรั่งเศสจากทีมแรนส์ใน เอ่อลีกเออนะครับแล้วก็มียาโคโบรามอนเนี่ยก็เป็นสัญชาติสเปนนะครับดาวรุ่งเด็กปั้นจากเรอัลมาดริดเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดอยู่โคโมนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมไม่รู้ผมพูดอายุแจ็คเก้ถูกหรือเปล่าแจ็คเก้อายุยี่สิบนะแล้วก็รามอนอายุยี่สิบเอ็ดนะครับทุกคนอ่ะสองคนนี้คือดาวรุ่งที่เชลซีจับตามองแล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมจากเบนจาคอบนะเชลซีก็สนใจมาร์กอสเซเนซี่กองหลังตัวเก่าจากบอร์นมัธนะครับทุกคนแต่ว่ามีรายงานเพิ่มเติมมาว่า เซเนซี่เนี่ยคืออยู่ใน list แต่ว่าเชลซีสนใจอายุน้อยกว่านี้มากกว่านะก็คือสนใจคนที่อายุน้อยกว่านี้มากกว่า ก็ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ผมว่า บอร์ดบริหารเขาแสดงท่าทีแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนอยู่แล้วแหละว่าเขาต้องการเอ่อนักเตะที่อายุน้อยๆ อายุแบบว่ามี potential ที่จะแบบว่าไปเป็นนักเตะระดับท็อปในในอนาคตได้นะครับทุกคนก็ถามผมว่า สาม คนนี้ผมอยากได้ใครสุด ผมว่าหลายๆคนน่าจะเดาได้ไม่ยากนะ ผมยังไงซะ คือสภาพกองหลังเชลซีตอนนี้สำหรับผมแล้ว อะไรที่มันเสี่ยงน้อยที่สุด อะไรที่มันชัวร์ที่สุด อะไรที่มันใส่สตั๊ดเข้ามาแล้วยึดยืดยืดถุงเท้าให้ตึงแล้วเล่นได้เลย ผมว่ายังไงซะผมเลือกเซเนซี่ทุกคนเซเนซี่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วครับว่าเขาสามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกได้นะ มีฟอร์มการเล่นที่โอเคและดี แล้วผมมองว่าเซเนซี่ราคาก็ไม่น่าจะแพงด้วย เพราะว่าเจ้าตัวสัญญาใกล้จะหมดนะครับทุกคนนะ ผมรู้สึกว่าเออเซเนซี่เนี่ยเหมาะที่สุดที่จะมาแก้ปัญหาของเราณช่วงเวลานี้ที่สุดแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเชลซีน่าจะเอาเขาไว้เป็นเป้าหมายรองมากกว่า แล้วน่าจะพุ่งเป้าไปที่นักเตะอายุน้อยมากกว่านะ ทีนี้เราลองมาทำความรู้จักเบื้องต้นกันหน่อยนะครับ กับเอ่อจักเก้แล้วก็รามอนนะ ต้องขอออกตัวก่อนว่าผมเองเนี่ยก็ไม่เคยดู full match ไม่เคยดูฟอร์มการเล่นของนักเตะสองคนนี้มาก่อนนะครับ ทุกคนก็เพิ่งจะมารู้จักชื่อจริงๆ ก็จากข่าวนี่แหละพูดตรงเลย ผมเองก็ไม่ได้เป็นแฟนลีกเอิง ไม่ได้ไปดูเอ่อโคโมเซเรอาสักเท่าไหร่ เพราะว่า สองทีมนี้ก็ไม่ได้มาเจอเชลซีในบอลยุโรปด้วยก็เลยไม่ได้ไม่ได้เห็นฟอร์มนักสักเท่าไหร่นะครับทุกคนก็มีเอ่อบทความจากคุณสเปนเซอร์มอสแมนนะขอบคุณนะครับจาก Twitter นะเขาก็ลงเขาเรียกว่าอะไรสไตล์ stat เปรียบเทียบในส่วนของแจ็คเก้แล้วก็รามอนมาให้เราดูนะครับทุกคนสรุปคร่าวๆเลยคือ สอง คนนี้เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันอย่างหนึ่งก็คือ เป็นคนที่สามารถเล่นบอลกับเท้าได้ พาบอลขึ้นหน้าได้ดี แล้วก็สามารถจ่ายบอลได้ดี นั่นคือจุดเด่นของ สอง คนนี้นะ คือมีความเป็น ball playing defender นะครับ แต่ว่าจุดเด่นที่แจ็คเก้ดูจะเด่นขึ้นมาก็คือมีความ aggressive มีการเข้าสกัด แล้วก็ในเรื่องของการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ปกครองครอบคลุมพื้นที่ นั่นคือจุดเด่นที่แจ็คเก้เป็นนะ ส่วนในส่วนของรามอนเนี่ย มีจุดเด่นก็คือในเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับ ทุกคนก็มันเขาได้ทำการทำกราฟออกมาให้เราได้เห็นง่าย ๆนะครับ ทุกคนในส่วนของการยิงประตูเนี่ยก็คือการเล่นเกมรุกเนี่ยก็คือรามอนเนี่ยทำได้ดีในเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศ set piece นะครับ ทุกคนผมคิดว่า ผมคิดว่าในส่วนตรงนี้มันเป็นประโยชน์ทั้งในส่วนของเกมรับแล้วก็เกมรุกในเรื่องของการเล่นลูกตั้งเตะนะครับ ทุกคนแล้วก็เขาลงไว้ว่า สอง คนนี้เนี่ยมีสไตล์การเล่นที่พอๆกันหรือว่า stat พอๆกันก็คือมีความเป็น ball playing defender จ่ายบอลได้ดีนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของเอ่อ skill เกมรับเนี่ยดูเหมือนว่าแจ็คเก้จะเด่นกว่า แต่ว่าลูกกลางอากาศดูเหมือนว่ารามอนจะเด่นกว่านะครับทุกคนเอาจริงๆเลยนะ ผมว่า สอง คนนี้เขาก็ลงไว้ว่าเออมี potential สูงที่จะสามารถ ก้าวไปเป็นนักเตะระดับท็อปได้ แล้วก็ มีการถูกให้ความสนใจจาก จากหลายๆทีมมากมายนะครับทุกคนนะ ความรู้สึกผมหลังจากที่เห็นข่าวประมาณนี้เห็นข่าวนี้นะครับทุกคน ผมรู้สึกว่าโอเคผมดีใจนะ ถึงแม้ว่ารายชื่อมันจะไม่ใช่รายชื่อที่ผมรู้สึกว่าผมประทับใจนักสักเท่าไหร่แต่ผมก็รู้สึกว่าเออ ปัญหาที่เชลซีมีนะตอนเนี้ยมันคือกองหลังจริงๆเว้ยแล้วผมก็รู้สึกโอเคที่เขาเลื่อนการแก้ไขปัญหาจากซัมเมอร์แล้วจะเร่งมาแก้ในตลาดนี้เลยนะผมก็รู้สึกว่าโอเคแหละ ที่จะเร่งแก้ปัญหานี้แต่ก็รู้สึกแอบเสียดายนะที่ ตอนที่เอนโซมาเลสกาเขา request ไปเนี่ยบอร์ดบริหารก็เหมือนจะตัดสินใจที่จะไม่ได้อยากเสริมให้เขาผมไม่รู้ว่ามีมีปัญหาการเมืองวงใน ข้อข้องใจอะไรไหมแต่รู้แค่ว่าทะเลาะกันแน่นอนไม่รู้ว่าเป็นเหตุผลไหนหลักกันแน่หรือว่า เป็นความที่บอร์ดบริหารมีความไว้เนื้อเชื่อใจ squad ปัจจุบันจนมากเกินไปหรือเปล่านะว่าแบบเออมันเอาอยู่มันเอาไหวมันสามารถจะเล่นได้แต่ว่า พอเราได้เห็นความผิดพลาดที่ ออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะเข้าสู่ moment ตาสว่างแหละ moment ที่ดวงตาเห็นธรรมว่าเออ กองหลังเชลซีแม่งมันยังไม่ถึงปัญหามันเยอะมันผิดพลาดส่วนบุคคลบ่อยเกินจนเราไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันที่เราควรจะเก็บได้ใช่ไหม แต่ข้อที่ผมรู้สึกกังวลแล้วก็เป็นห่วงก็คือไอ้รายชื่อที่เขาอยากจะเน้นๆมาเสริมนี่แหละก็คือ ความเป็นดาวรุ่งนะความเป็นดาวรุ่ง target หลักของเขามากกว่าที่เขารู้สึกว่าเอออยากที่จะมา ตามหาดาวรุ่งอนาคตไกลอยู่นั่นผมก็ ถามว่าผมหงุดหงิดไหมก็ มีนิดๆแต่ใจมันเหมือนมันชินแล้วว่ะ มันชินแล้วว่า มันจะเป็นทรงประมาณเนี้ยนะ คือ ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะยังคงนโยบายแบบนี้ไว้สักพักหนึ่งใหญ่ๆแหละก็คือดำเนินการไปก่อนจนกว่าจะมีความผิดพลาดใดๆ ก่อเกิดขึ้นมาถึงจะเกิดจุดเปลี่ยนในการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะ ก็ ถามว่าผมรู้สึกกังวลไหมก็ ก็กังวลนะ ที่การเสริมดาวรุ่งเข้ามาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสามารถ เป็นตัวที่พร้อมใช้งานได้เลยเหมือนโคพาเมอร์ไหมอะไรก็ดีผมรู้สึกว่ามันเสี่ยงอ่ะแล้วสองคนนี้พูดตามตรงคือเล่นอยู่นอกพรีเมียร์ลีกด้วยแต่มันก็ไม่ได้แปลว่านักเตะนอกพรีเมียร์ลีกเข้ามาแล้วมันจะเล่นไม่ได้นะผมก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นคือ มันต้องพอมันเอาเข้ามาในอายุอานามประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องมานั่งให้เวลาเขาต่ออยู่ดีใช่ไหมก็คือไม่ว่าจะเกิดความผิดพลาดใดๆเกิดขึ้น มันจะมีข้ออ้างมันจะมีเกาะกำบังแก้ไขในการ ในการยอมรับความเจ็บปวดจากการผิดพลาดก็คือเขายังเป็นนักเตะที่ต้องเก็บประสบการณ์ก่อนยังเป็นนักเตะที่ต้องเรียนรู้กับลีกก่อนต้องปรับตัวก่อนอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละมันคือมันเลยทำให้ปัญหาที่ แฟนๆหลายคนมองว่ามันแบบว่าโคตรจะเร่งด่วนเลย แล้วพอบอร์ดบริหารเลือกที่จะแก้มา way เนี้ยผมรู้สึกว่าแบบ มันก็มันจะช่วยได้จริงๆเหรอวะ ใช่ไหมทุกคนผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะว่าแบบ การเสริมไม่ว่าแจ็คเคหรือลามอนมามันมันจะช่วยเราให้ให้ยกระดับกองหลังได้ดีขึ้นจริงๆหรือเปล่าผมว่านี่คือคำถามที่แฟนเชลซีหลายคนต่างสงสัยใช่ไหม แต่อีกแง่หนึ่งในข่าวร้ายสุดเลยนะในข่าวร้ายสุดนี่คือทฤษฎีที่ร้ายที่สุดเลยก็คือว่า ผมไม่รู้ว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยมันคือข่าวที่ทำให้แค่แฟนเชลซีปลุกความมโนในใจเกิดขึ้นหรือเปล่าผมไม่รู้ว่านี่คือบรีฟจากสโมสรหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่านี่คือ แค่ข่าวขายฝันหรือเปล่าว่าสุดท้ายแล้วพอจบสองอาทิตย์เชลซีอาจจะไม่ได้ใครเลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้พูดตรงมันก็มีความตึงเครียดเกิดขึ้นระหว่างแฟนบอลแล้วก็บริหารนะได้ข่าวว่าจะมีการประท้วงเกิดขึ้นในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดสุดสัปดาห์นี้ด้วยมั้งนะครับทุกคนผมไม่รู้ว่าเขาออกข่าวนี้มาเพื่อ ที่อยากจะลดความตึงเครียดของเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ผมก็ไม่หวังให้เป็นอย่างนั้นนะเพราะผมรู้สึกว่าปัญหากองหลังของเราคือปัญหาที่เร่งด่วนจริงๆแล้วก็ควรที่จะเร่งแก้ไขนะ เออแล้วทุกคนมีใคร คิดยังไงกันบ้างฮะว่าแบบเออแจ็คเก้หรือลามอนหรือว่าเซนิซี่หรือว่าข่าวคนอื่นดีก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยบอกกันได้นะครับทุกคนว่าคิดยังไงนะ สำหรับผมแล้วแม่งผมภาวนาให้แม่งแบบ ให้แลนส์แม่งโกงหนักๆจนแบบไม่อยากจ่ายให้โคโม่แม่งโกงหนักๆจนไม่อยากจ่ายแล้วแบบ ต้องมาเอาเนี่ยเอาเซเนซี่อ่ะผมหวังให้เป็น move นี้มากกว่าผมต้องการตัวตัวเก่าอ่ะผมต้องการตัวชัวร์ในความรู้สึกผมนะผมภาวนาให้แม่งแบบ โดนโกงเลยโดนโกงแล้วแบบเออเอาเซเนซี่เหรอวะนะแต่อย่าให้ออกใน way ร้ายสุดเลยคืออ้าเราไม่ทัน เราซื้อไม่ทันว่ะเราไม่เอาใครเลยแล้วก็ต้องทนใช้ โฟฟาน่า เอ เค เอ ไม่ค่อยฟิตนะชาโลบาโทซินบาเดชิลต่อไปก็ เจ็บปวด <laughs> เจ็บปวดต่อไปผมว่าความเสี่ยงอ่ะมันมันมีอยู่แหละไม่ว่าจะเป็นซื้อตัวเก่ามาหรือว่าซื้อดาวรุ่งมาผมว่าผมว่าความเสี่ยงมันมีเข้ามาอยู่แล้วแต่ว่า มันจะดีกว่าถ้าเกิดเชลซีหัดเสี่ยงให้มันน้อยๆหน่อยนะนะครับรู้สึกผมเชลซีได้โปรด มึงช่วยหัดเสี่ยงในเรื่องที่มัน ควรจะเสี่ยงแล้วก็เลิกเสี่ยงในเรื่องที่ไม่ควรจะเสี่ยงอย่างเช่นแบบเซนเตอร์แบ็กเนี่ยเพราะว่าเชลซียังไม่มีแกนหลักพวกมึงเข้าใจไหม เชลซียังไม่มีแกนหลักเลยลิเวอร์พูลมีฟานไดค์อาร์เซนอลมีกาเบียล ซาลิบาแมนซิตี้มีรูเบนดีอาร์สอะไรอย่างเงี้ยมึงช่วยเลิกเสี่ยงแล้วหาตัวเป็นแกนมาก่อนมึงหาแกน แกนหลักครบเมื่อไหร่หาตัวเลเวลแบบคูคูเรย่าเอนโซกาเซโดพาเมอร์มาได้เพิ่มเพิ่มเมื่อไหร่แล้วอยากจะเสริมดาวรุ่งอะไรก็ก็ค่อยว่ากันนะพูดไปก็ฉุนว่ะ เออดีใจก็ดีใจไม่สุดนะเอาจริง เอออ่ะทุกคน ยังไงบ้างกับข่าวนี้นะยังไงพิมพ์บอกผมกันหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนยังไงก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามคลิปนี้นะ ดี จี Up the Chelsea ครับ
Polathekids, he's the One we trust. Chelsea's the squad in Polo we must. He builds his team, no meta, just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.